จังหวัดชุมพรดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และความหลากหลายทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ ที่มีบทบาทสำคัญคือชาวไทยดำหรือลาวโซ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ ที่มีการอพยพมาจากตำบลหนองอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี โดยได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานณตำบลบางหมากอำเภอเมืองชุมพร ตั้งแต่ราวสมัยรัชกาลที่ 6 ณ หมู่ที่ 8 บ้านดอนรวบและหมู่ที่ 9 บ้านคอเตี้ยชาวไทยดำเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง ทั้งในด้านการแต่งกายขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ภาษาและ ตัวหนังสือจากทุนทางวัฒนธรรม ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติพันธุ์ไทย ทรงดำจังหวัดชุมพร โดยสำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดชุมพรได้จัดงานสืบสานประเพณีไทย ทรงดำจังหวัดชุมพร เป็นประจำทุกปีเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นควบคู่ไปกับการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน และพื้นที่ใกล้เคียง ไม่เพียงเท่านั้นงานวัฒนธรรม ยังเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการเชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมระดับนานาชาติ ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 สำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดชุมพร จัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมสืบสานประเพณีไทย กิจกรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมสืบสานประเพณีไทย ทรงดำจังหวัดชุมพร ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 เมษายน 2568 ณ วัดดอนรวบ ตำบลบางหมาก อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย อาทิ นิทรรศการแสดงวิถีชีวิตชาวไทยดำ พิธีเสนเรือน การสาธิตอาหารไทยดำเช่นแกงหน่อส้ม สาธิตการสาวไหมทอผ้า ขบวนแห่ชาวไทยทรงดำ การแสดงพื้นบ้านรำไทยพวน การแสดงแบบผ้าไทยพื้นถิ่นและไทยทรงดำ การรำวงไทยโดยชาวไทยทรงดำที่มาจากจังหวัดต่างๆ เช่น เพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี และสมุทรสงคราม โดยการจัดงานในครั้งนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากงบพัฒนาจังหวัดชุมพรจำนวน 800,000 บาท วัดดอนรวบจำนวน 200,000 บาท และชุมชนจำนวน 100,000 บาท รวมทั้งสิ้น 1,100,000 บาท ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้มีเด็กเยาวชน ประชาชน และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานจำนวน 30,000 คน โดยบูรณาการร่วมกับงานประจำปีของวัดดอนรวบจะตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน 2568 รวม 7 วัน 7 คืนเงินสะพัดกว่า 5 ล้านบาท